สวัสดีค่ะ คุณแม่จีโน่จาก MasterChef Thailand นะคะ และวันนี้นะคะจีโน่มีเมนูพิเศษมาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะ เพราะคุณแม่มีนี่ค่ะ Mild and Creamy นะคะ เป็นครีมเทียมกลิ่นมะพร้าวค่ะ เก๋มาก ปกติเราจะเห็นครีมเทียมตลาดเป็นกลิ่นนมธรรมดาใช่ไหมนี่เป็นกลิ่นมะพร้าวค่ะ นั่นคือที่มาของเมนูพิเศษวันนี้นั่นคือ นมปั่นหิมะกลิ่นมะพร้าวค่ะ ไปดูกันเลยค่ะวัตถุดิบง่ายมากค่ะ ครีมเทียมนะคะของ Mild and Creamy นะคะ เป็นครีมเทียมมะพร้าว สี่สิบห้า กรัมค่ะ น้ำเปล่านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นมข้นหวาน สิบ กรัมค่ะ และน้ำเชื่อม ยี่สิบ กรัม น้ำแข็งพูนแก้วประมาณ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เริ่มจากเราจะเอาครีมเทียมนะคะ ผสมกับน้ำอุ่นนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นี่ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เห็นไหมคะ เป็นน้ำนมเลยค่ะ หอมมาก หอมมะพร้าวมากนะคะ ณ จุดนี้ ครีมเทียมนะคะ รสมะพร้าวของ Mild and Creamy นะคะ เก๋มากค่ะ ละลายง่ายนะคะ ที่สำคัญคือศูนย์แคลอรี่ค่ะ ฉะนั้นคนที่แบบว่าลดการลดน้ำหนักนะคะ ดูแลสุขภาพสามารถทานครีมเทียมตัวนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อครีมเทียมละลายแล้วนะคะ เราก็จะตามไปด้วยนมข้นหวานนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นมข้นหวานนะคะ และน้ำเชื่อม ยี่สิบ กรัมค่ะ หอมมากเลยนะคะ อาจจากแข็งลงไปนะคะ นี่ค่ะ พูนโถ จากนั้นตามเครื่องดื่มผสมครีมมะพร้าวของ Mild Creamy นะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบสูตรผสมนมปั่นหิมะนะคะ ที่อร่อยและหอมด้วย จากนั้นเราเอาเข้าเครื่องเลยค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมไหมคะ เราจะทำการปั่นแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เทมาเทใส่แก้วกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นมปั่นหิมะนะคะ ขาวๆเลยค่ะ นี่ตักหิมะใส่แก้วเลยนะคะ น่าทานมาก นี่ค่ะ จากนั้นเพื่อความอร่อยเพิ่มเติมนะคะ เทผงครีม Mild and Creamy มะพร้าวด้านบนเลยนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เป็นหิมะสวยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นมปั่นหิมะนะคะ ครีมมะพร้าวจาก Mild and Creamy ค่ะ ทำง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ หอมหวานมันเหมือนมะพร้าวเลยค่ะ เก๋มากเลยนะคะเนี่ยอร่อยจริงๆ สามารถทำตามได้เลยนะคะ ใครชื่นชอบสามารถติดตามได้เลยค่ะ ที่เพจของ Mild and Creamy นะคะ ที่สำคัญศูนย์แคลอรี่ค่ะ ดังนั้นคนที่กลัวความอ้วน คนที่เป็นเบาหวานสามารถทานได้ค่ะ จีโน่บอกเลยค่ะว่าอร่อยจริง เชฟยืนยันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ